เราเพิ่งผ่านงานใหญ่มาเมื่อวาน เป็นงานที่เราจัดงานบรรพชา สำหรับสามเณรี เป็นกรณีพิเศษ เพราะว่าปกติแล้วเราไม่มีการจัดบวชในช่วงพรรษานะคะ เรามีจัดก่อนเข้าพรรษานะคะ เพื่อที่จะให้สามเณรีอยู่ตลอดพรรษา แต่กรณีนี้เป็นกรณีที่สังฆะเราเห็นพ้องต้องกันว่าอนุญาตเป็นกรณีพิเศษ พวกเราทุกคนที่ตามข่าวนะคะ ก็จะทราบถึงเรื่องความพยายามของรัฐบาลไทยที่จะ ยกระดับเศรษฐกิจในช่วงที่โควิด สิบเก้า มานานมาก เข้าปีที่สองแล้วนะคะ มันเริ่มต้นตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตลอดมาจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และกำลังจะสิ้นปีมันก็ไม่ไปสักทีหนึ่ง เมื่อมันไม่ไปสักทีหนึ่งนะคะ ทางสาธารณสาธารณสุขก็ต้องการให้เราเนี่ยรักษา รักษาสุขภาพโดยการที่นอกจากจะใส่ แมสก์แล้วเนี่ยนะคะ ยังต้องรักษาระยะห่าง แล้วในท้ายที่สุดก็เลยต้องล็อกดาวน์ วัดเราก็ปิดวัดมาตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่เจ็ดเมษายนนะคะที่ผ่านมา รัฐบาลพยายามที่จะแนะนำโครงการ Sandbox ภูเก็ต Sandbox นะคะ ก็คือว่าเปิดภูเก็ตเป็นกรณีพิเศษนะคะ แล้วก็ให้ นักท่องเที่ยวเดินทางตรงเข้ามาที่ภูเก็ตได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่านสนามบินในกรุงเทพนะคะ แล้วก็ชาวภูเก็ตเองเนี่ยนะคะ ได้รับการฉีดวัคซีนอย่างน้อยที่สุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทางการเขาก็เตรียมการพร้อมมากๆในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวเพื่อว่าจะได้ นำเงินตราเข้าประเทศพูดตรงๆว่าอย่างนั้นนะคะ วันที่หนึ่งค่ะ วันที่หนึ่งสิงหาเป็นวันที่ launch Sand Sandbox นะคะ โครงการภูเก็ต Sandbox วันที่สามค่ะ ก็มีเหตุที่เกิดขึ้น แต่เราไม่รู้นะ เราไม่รู้จนกระทั่งเรื่องเนี่ยมาเรารับรู้วันที่หกนะคะว่า นักท่องเที่ยวคนหนึ่งเป็นชาวสวิสผู้หญิงนะคะถูกฆ่าตายที่นั่นเราจะไม่ลงรายละเอียดในเรื่องการที่เธอถูกฆ่าตายนะคะแต่ว่าความรู้สึกของเราในฐานะที่เป็นคนไทย เราเชื้อเชิญให้เข้ามาเยี่ยมเยียนประเทศเรานะคะเขาเข้ามาในฐานะที่เป็นนักท่องเที่ยวเราต้องให้การดูแลเขาแต่เขากลับมาเสียชีวิตโดยกระทันหัน และนอกจากนั้น วัดเราเองเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากชาวพุทธในสวิตเซอร์แลนด์ตลอดมานะคะนับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ค่ะห้าสิบสี่มามาตลอดเลยเรามีความรู้สึก concern เป็นห่วงนะคะเป็นห่วงใยในกรณีที่เกิดขึ้น เรามีความรู้สึกมากกว่าที่จะบอกว่าโอ้ I'm sorry โอ้เสียใจด้วยนะขอโทษนะรู้สึกว่ามันไม่พอมันไม่พอนะคะเราคงต้องทำอะไรมากกว่านั้นที่จะเยียวยาความรู้สึกของคนที่จากไปความรู้สึกของครอบครัวเขาที่อยู่เบื้องหลังความรู้สึกของชาวสวิสทั้งชาตินะคะตลอดจนความรู้สึกของคนไทยที่อยากที่จะมีส่วนร่วมในการที่จะเยียวยาวิกฤตครั้งนี้วิกฤตเป็นวิกฤตศรัทธาของประเทศทีเดียว หลวงแม่คิด ใน นาทีเดียวกันกับที่ดอกเตอร์กาญจนาคิด ว่าเขาควรจะออกบวช โดยที่ไม่ได้พูดกันนะไม่ได้พูดกันนะคะในระหว่างที่เขาพูดเนี่ยหลวงแม่ก็คิดนะคะแล้วเขาก็พูดออกมาว่าเขาจะขอบวชเพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณนิโคล ซอเวนไวส์คอปนี่เป็นชื่อผู้ตายนะคะซึ่งเป็นแหม่มชาวสวิสอายุห้าสิบเจ็ดปีมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีค่ะเธอเป็น นักการทูตด้วยซ้ำนะคะเป็นนักการทูตของเยอรมันสัญชาติสวิสนะคะแต่ทำงานเยอรมันอาจจะอาจจะเป็นไปได้ว่าเธอมีครอบครัว ชาวเยอรมันค่ะ เราต้องการจะเยียวยาความรู้สึก เราต้องการจะบอกให้คนสวิสรู้ว่า เราแคร์นะ และเราก็อยากจะทำอะไรให้เขา ช่วงที่เราคิดน่ะเป็นวัน เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะเสาร์อาทิตย์ก็ติดต่อคนแรกที่เรานึกถึงก็คือท่านทูตท่านทูตสวิสนะคะ เราไม่ตอนนั้นไม่ทราบด้วยซ้ำว่าท่านเป็นผู้หญิงนะคะก็ต้อง search เข้าไปใน Google แล้วพบว่าท่านเป็นผู้หญิงนะคะแต่ว่าเราได้เห็นรูปท่านแล้วเพราะว่าท่าน เป็นตัวแทนของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ประเทศและชาวสวิตเซอร์แลนด์ในการที่ส่งมอบเครื่อง เครื่องอะไรจะเรียกเครื่องเวชภัณฑ์เครื่องอะไรเครื่อง medical medical supplies นะคะ เอาเข้ามาประมาณ ลำระบินน่ะลำระบินน่ะนะคะส่งมอบให้กับรัฐบาลไทยโดยที่ท่านทูตเนี่ยเป็นตัวแทนของของสวิตเซอร์แลนด์ในการส่งมอบครั้งนี้ก็เห็นว่าประเทศเขาเนี่ยก็ พยายามช่วยเหลือเราอย่างมากแล้วเมื่อเกิดกรณีนี้ขึ้น เราเราเรากับว่าจะแกล้งนะคะเรากับว่าจะแกล้งเราเนี่ยนะคะเกิดกรณีนี้ขึ้นเราในฐานะที่เป็นชาวพุทธในฐานะที่เป็นชาวไทยอยากจะทำอะไรที่เป็นการแสดงออกว่า เรารู้ว่าแค่พูดว่าขอโทษเนี่ยไม่พอ อยากจะแสดงออกถึงความรู้สึกว่าเราก็สูญเสียเช่นเดียวกันกับเขาอยากจะบอกครอบครัวเขาว่าเราเสียใจมากๆเลยอยากจะบอกชาวสวิสและชาวยุโรปนะคะเพราะว่าข่าวนี้มันกระจายไปทั่วยุโรป ว่าอย่างน้อยที่สุดก็มีประชาชนชาวไทยประชาชนชาวพุทธที่รู้สึกและที่รู้สึกอยากจะแสดงความออกซึ่งความรับผิดชอบเราก็ติดต่อไปที่ท่านทูตนะคะก็ไม่ได้เจอตัวท่านหรอกเพราะว่ามันเป็นช่วงของโควิดนะคะติดต่อผ่านทำหนังสือหลวงแม่ทำหนังสือคืนนั้นเลยนะคะแล้วก็ดอกเตอร์กาญจนาเกรงว่าจะไม่ถึงมือไม่ถึงมือท่านทันทันเวลานะคะก็เลยถือจดหมายไปด้วยตัวเองก็ไปติดอยู่กับรปภ.ค่ะไม่แน่ใจว่าพูดแล้วนะรปภ.จะส่งหนังสือถึงมือท่านไหมนะคะแต่ว่าเป็นเป็นสิ่งที่งดงามมากๆว่าเลขาท่านตอบรับมาด้วยดีนะคะทันทีที่เรารู้ว่าเลขาขอโทษทันทีที่เรารู้ว่าท่านทูตจะมาเนี่ยก็เป็นงานใหญ่งานเข้านะคะสังฆะซึ่งอยู่กันอย่างเงียบๆนะคะก็เป็นงานเข้าเลยสังฆะก็ต้องทำหน้าที่เตรียมสถานที่นะคะด้วยกำลังน้อยๆของเราเนี่ยนะคะมีอยู่เจ็ดรูปภิกษุณีอยู่เจ็ดรูปแล้วก็สามเณรีสามรูปเนี่ยก็ช่วยกัน เตรียมจัดเตรียมสถานที่พรมแดงที่เห็นนะนะคะซื้อเมื่อคืนวันที่จะมีงานนะคะวันรุ่งขึ้นจะมีงานนะคะไปซื้อพรมแดงเพราะว่าอายท่านทูตว่าพรมโลเก่าเต็มที เมื่อท่านมาถึงขอโทษเราติดต่อเจ้าบ้านผ่านเมืองด้วยนะว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในจังหวัดนครปฐมนะคะเราก็ต้องบอกทำหนังสือเรียนท่านผู้ว่านะคะแล้วก็ทำหนังสือเรียนตำรวจตำรวจเนี่ยนะคะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเขียนถึงใครก็ต้องไป ไปที่สถาน สถานีสถานี สถานีตำรวจนั่นแหละของนครปฐมนะคะเราก็ต้องแก้จดหมายว่าจดหมายนี่ควรจะถึงใครดีนะคะในท้ายที่สุดเนี่ยก็ได้รับคำแนะนำดีมากๆเลยว่าถ้าหากว่าเขียนไปถึง ท่านนี้นะคะจะได้รับการดูแลกว้างขวางนั่นก็คือจะมีรถนำท่านทูตตั้งแต่ออกมาจากบ้านของท่านที่วิทวิทถนนวิทยุเลยนะคะก็ได้รับความอำนวยความสะดวกอย่างดีค่ะเราก็ตกใจเมื่อตำรวจเข้ามาในวัดเราเราไม่เคยมีตำรวจมากถึงขนาดนี้นะคะตำรวจทั้งอารักขาตำรวจทั้งทางหลวงตำรวจทั้งอะไรแต่อะไรนะคะหลายแผนกมากๆมากกว่าสิบห้าคนได้นะคะมากกว่าสิบห้านายค่ะคึกคักอบอุ่นมากๆ ตำรวจเป็นคนบอกเราว่าตอนนี้รถท่านทูตถึงนครชัยศรีแล้วนะคะพวกเราก็ออกมาเข้าเข้าคิวต้อนรับท่านนะคะใครจะยืนตำแหน่งไหนอะไรแล้วก็มีป้ายค่ะเราก็ทำป้ายต้อนรับท่านอย่างดิบดีในวงเล็บหลวงแม่สะกดชื่อท่านผิดไปหลวงแม่ก็ขอน้อมรับโดยตรงเลยว่าหลวงแม่สัญญาวิปลาสคือจำผิดคิดว่าคำนี้เป็นคำที่ถูกต้องพอท่านมาก็รีบขอโทษท่านนะคะรับผิดธรรมนันทาผู้เดียวรับผิดชอบท่านบอกว่าโอ๊ยไม่แคร์เลยเพราะว่าทำไมรู้ไหมที่บ้านฉันเขาก็สะกดผิดกันเหมือนกัน ก็รู้สึกดีท่านท่านเป็นผู้หญิงค่ะท่านทูตท่านเป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็มีอัธยาศัยดีมาก very friendly นะคะอัธยาศัยดีมากท่านก็ ขึ้นมาเป็นเจ้าภาพให้ในในระหว่างที่ เรามีการจุดเทียนค่ะจุดเทียนหน้ารูปภาพของคุณนิโคลนะคะเพื่อที่จะเหมือนกับเป็นหมายว่าเชิญท่านนะเชิญวิญญาณของท่านให้ท่านได้มาร่วมเพราะว่าจริงๆแล้วท่านควรจะเป็นเจ้าภาพของงานบวชครั้งนี้ด้วยซ้ำไปนะคะให้ท่านทูตจุดเทียนแล้วก็เชิญท่านนั่งในขณะที่เราขออนุญาตเริ่มพิธีบรรพชา ในพิธีเนี่ย ท่านไปที่ไหนท่านก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นในท่ามกลางคณะสงฆ์นะคะหลวงแม่ก็ใช้โอกาสนี้ในเวลาพอเหมาะนะไม่ใช่ในเวลากำลังทำพิธีนะคะก็จะอธิบายให้ท่านฟังเป็นตอนๆว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรนะคะตอนนี้ candidates คือผู้ขอบวชกำลังทำอะไรกำลังพูดว่าอะไรตอนนี้ผู้ขอบวชลงไปแต่งตัวประเดี๋ยวจะขึ้นมาพร้อมกับครองจีวรนะคะในช่วงที่สามเณรีในช่วงที่นาคินีลงไปครองจีวรก็ถือโอกาสเล่าให้ท่านฟังถึงความเป็นมาของการบวชผู้หญิงในประเทศเรานะคะซึ่งท่าน ตอนหลังเนี่ยท่านบอกขอบคุณที่ให้ข้อมูลตรงนี้ทำให้ท่านเห็นภาพชัดเจนขึ้น แล้วก็เสร็จ ในในช่วงของการบวชเนี่ย ท่านเป็นผู้มอบทั้งบาตรและจีวรนะคะหลวงแม่ก็อธิบายให้ท่านฟังว่าปกติแล้วผู้ที่มอบจีวรเนี่ยคือแม่และผู้ที่มอบบาตรเนี่ยคือพ่อตกลงท่านทูตทำหน้าที่ทั้งพ่อทั้งแม่เลยในงานนี้นะคะแล้วก็ ในช่วงที่เรากรวดน้ำนะคะกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ตายนะ ท่านทูตก็กรวดน้ำนะคะกรวดน้ำก็เป็นการที่ท่านก็ได้เรียนรู้พิธีกรรมของพุทธไปด้วยนะคะท่านก็รู้สึกว่าท่านก็รู้สึกว่าพอใจที่เราให้คำอธิบายว่าทำอะไรไปถึงไหนยังไงนะคะรูปของคุณนิโคลที่เราทำกรอบรูปนะคะ อาจารย์มันดรัตน์นะคะแล้วก็แล้วก็พี่มุกนะคะที่ช่วยหลวงแม่ถักดอกไม้เป็นถักโครเชต์เป็นดอกไม้นะคะทั้งดอกไม้ทั้งใบไม้ประดับที่กรอบรูปเนี่ยนะคะรูปนั้นรูปคุณนิโคลนั้นนะคะส่งมอบให้ท่านทูตนำกลับไปให้กับครอบครัวของเขานะคะตอนท้ายหลังจากที่ทำพิธีบวชเสร็จแล้วเนี่ยนะคะสามเณรีนันทนาถค่ะก็ นำนำ certificate ใบใบบวชนะประกาศนียบัตรว่าได้บวชแล้วเนี่ยนะคะซึ่งมีหลวงแม่ลงนามในฐานะที่เป็นประวัตินีเป็นผู้บวชให้นะคะแต่ว่าการบวชเนี่ยเราต้องการที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับชาวสวิสนะคะผู้ตายนี่เป็นชาวสวิส ก็ appropriate ก็เหมาะสมที่จะให้ท่านทูตลงนามด้วยเป็นการ honor ทั้งผู้ตายและผู้ที่บวชให้นะคะท่านก็ลงนามให้ด้วยดีเลยแล้วก็ตอนนี้ก็ หลวงแม่ก็กล่าวขอขออภัยนะคะขอขมาแล้วก็ขออภัยแล้วก็ในใน speech ที่หลวงแม่พูดเนี่ยนะคะหลวงแม่พูดถึงว่าขอมอบในตอนท้ายหลวงแม่พูดว่าขอมอบพระไภสัชยคุรุเป็นพระพุทธเจ้าแห่งการเยียวยานะคะอันนี้หลวงแม่คิดว่า appropriate นะคะเป็นการเยียวยาจิตใจของทั้งชาวสวิสทั้งชาวไทยนะคะก็มอบให้ท่านท่านก็ ยินดีที่ได้รับมอบพระพุทธรูปพระไภสัชยคุรุนะคะแล้วก็ปัจจัยที่ญาติโยมส่งเข้ามาทาง Facebook นะคะรวมทั้งสิ้น แปดหมื่น บวกบวกนะคะ แปดหมื่น กว่า แปดตัวเต็มๆนะ แปดหมื่น แล้วก็มีเศษทั้งหมดเนี่ยมอบให้ท่านทูตค่ะให้ท่านทูตช่วยจัดการให้เป็นตัวกลางจัดการให้สำหรับที่จะมอบให้กับครอบครัวของเขาท่านบอกอันนี้ท่านไม่คาดคิดเลยไม่คาดคิดเลยว่าทางวัดเราเนี่ยนะคะจะส่งมอบเงินเงินก้อนนี้นะคะไม่ใช่เงินมากสำหรับท่านเป็นเงินมากสำหรับเรานะแต่ไม่ใช่เงินมากสำหรับอัตราการแลกเปลี่ยนของประเทศท่านแต่ว่าเป็น เป็นหมายค่ะเราทำเป็นหมายว่าในส่วนของเรานะไม่ใช่เฉพาะวัดเรานะแต่พี่น้องทั้งหลายร่วมแรงร่วมใจหกสิบกว่ารายชื่อที่ส่งเข้ามานะคะสมทบ มอบหมายกลับคืนไปให้ครอบครัวของเขา ตอนที่เดินลงไปแล้วนะคะพาพาท่านไปชมพระวิหารเนี่ยท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วครอบครัวเขาก็มีฐานะนะ ทำยังไงถ้าหากว่าเขาไม่รับหลวงแม่ก็บอกว่า ท่านบอกว่าทำยังไงถ้าหากว่าเขาอยากจะทำบุญทำบุญกลับมาอีกหลวงแม่บอกอันนั้นอันนั้นเป็นช็อตต่อไปแต่ช็อตนี้ก็คือช็อตที่ทางวัดเรามอบหมายให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้บอกพี่น้องที่ได้ทำบุญมาใน Facebook นะคะว่ายอดเงินจำนวนนี้ยอดเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาเนี่ยนะคะเราได้ส่งมอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านถามถึงถามถึง connection ของเรานะคะ พี่น้องชาวชาวพุทธที่สวิตเซอร์แลนด์ที่ทำบุญที่วัดเราท่านก็บอกโอ้เขาอยู่ใกล้ๆบ้านท่านเลยแหละท่านรู้จักจุดที่เขาอยู่เนี่ยนะถ้าหากว่าถ้าหากเขามาประเทศไทยนะทันทีที่เราผ่านพ้นโควิดไปแล้วเขามาเยี่ยมประเทศไทยอีกนะขอให้บอกท่านนะท่านยังอยู่ในตำแหน่งเนี่ยนะคะอีกสองปีตำแหน่งของทูตเนี่ยเอกอัครราชทูตเนี่ยก็จะประจำอยู่สี่ปีท่านอยู่เมืองไทยมาแล้วสองปีแล้วท่านยังอยู่อีกสองปีถ้าหากว่า เจ้าภาพของเราที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะคะถ้าจะมาเมืองไทยในช่วงนี้ บอกท่านนะท่านหันไปสั่งเลขานะคะบอกให้บอกท่านนะท่านขอเชิญที่ที่ที่สถานทูตนะคะท่านท่านจะถวายอาหารประมาณนั้นแล้วก็แล้วก็จะได้ดูด้วยว่าพระไภสัชยครุที่เรามอบไปนะท่านไปตั้งไว้ตรงไหนประมาณนั้นนะคะก็เป็นความรู้สึกที่ดีค่ะท่านทูตเองท่านก็ พอใจนะหลวงแม่คิดว่าท่านพอใจที่ท่านได้ออกมาวันเสาร์เนี่ยท่านได้ออกมาใช้บรรยากาศนอกกรุงเทพนะคะแล้วก็มาอยู่ในบริบทของวัดและเป็นวัดผู้หญิงเพราะท่านเองท่านเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ความใกล้ชิดที่เราจะอธิบายให้ท่านฟังว่าเราทำอะไรยังไงเนี่ยก็ก็สะดวกขึ้นสะดวกขึ้นนะคะท่านก็ท่านก็แฮปปี้มากและที่งดงามมากๆคือหลังจากที่ท่านส่งเรา เราส่งท่านขึ้นรถนะคะทันทีที่ท่านนั่งบนรถนะคะมีรถตำรวจนำนะคะและรถท่านกำลังจะเคลื่อนออกเนี่ยประตูยังไม่ทันปิดเลยนะคะฝนก็โปรยลงมาฝนโปรยลงมาในลักษณะว่าแม้แต่พระพิรุณก็อนุโมทนากับงานบุญที่วัดเราค่ะเพราะฉะนั้นญาติโยมนะคะญาติโยมทั้งหลายที่มีส่วนและ ได้เห็นได้เห็นงานนี้นะคะก็ขอให้ได้โมทนาบุญด้วยกันทุกๆคนค่ะขอให้ได้เยียวยาจิตใจของพวกเราขอให้พวกเราทุกคนได้รับการเยียวยาจากโควิดแล้วก็ขอให้ผู้ที่โดยเฉพาะจิตใจของผู้ที่ทำร้ายผู้อื่นเนี่ยนะคะขอให้ได้รับการเยียวยาและบ้านเมืองเราจะก้าวข้ามอุปสรรคนี้ไปได้ด้วยกันค่ะ